เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะมาสาธิตวิธีฉีดฮอร์โมนนะครับสำหรับการผสมเทียมปลาทับทิมนะครับ วันนี้เอาตัวอย่างมาเป็นปลาไซส์เล็กๆนะครับ ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ ปกติแล้วปลาทับทิมหรือว่าปลานิลเนี่ยมันสามารถผสมพันธุ์กันได้เองนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงในบ่อเนี่ยตัวผู้กับตัวเมียปนๆกันเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันครับ ปลามันก็จะผสมกันตามธรรมชาติอยู่วนเวียนอยู่ในบ่อนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยเราต้องการแยกออกมาเพื่อที่จะผสมเทียมให้มันได้ ผลเร็วกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฉีดฮอร์โมนนะครับ ตอนนี้ผมวางยาสลบไว้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ เวลาถ่ายวิดีโอท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับ ถ้าเกิดไม่วางยาเนี่ยมันจะดิ้นกระดุกกระดิกไปมานะครับ เดี๋ยวมันจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ บริเวณที่ฉีดนะครับ ก็เหมือนปลาทั่วๆไปที่ผมเคยฉีดนะครับ ก็คือบริเวณ ช่วงโคนนะครับ โคนคีบหลังคีบกระโดงหลังมันเนี่ยแหละครับ ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ผมจะฉีดไม่หมดเข็มนะครับ เพราะว่าน้ำหนักปลาไม่ได้ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ทั้งสองตัวนะ หลังจากฉีดฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาใส่ไว้ในตู้ปลาขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นปฏิกิริยามันได้ง่ายนะครับ ถ้ามันอยู่ในตู้เนี่ยมันจะมองเห็นง่ายกว่าอยู่ในบ่อนะครับ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มฟื้นจากยาสลบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตปฏิกิริยากันนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เมื่อคืนนะ เมื่อคืนประมาณสักเที่ยงคืนนะ ผมเห็นว่าปลาตัวเมียนะมันว่ายแฉลบ มันว่ายแฉลบแบบเนี้ย เหมือนทำความสะอาดพื้นตู้นะ เพื่อที่จะวางไข่นะ แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นอาการแบบนี้ ก็คือ มันจะไม่กินอาหารนะครับ ไอตัวใหญ่เนี่ยเป็นตัวผู้นะ เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารดู เดี๋ยวเรามาสังเกตอาการตัวเมียนะ เห็นไหมว่ามันจะมีอาการแบบยึกยึกยักยักกับอาหาร ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อประมาณ คือเอาง่ายๆอ่ะ ตั้งแต่ฉีดฮอร์โมนไปอ่ะ มันก็กินอาหารปกติของมันทุกวันอ่ะ แล้วกินเยอะด้วยนะ แต่หลังจากเมื่อคืนไปอ่ะ ที่มันมีอาการแปลกๆอ่ะ ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่กินอาหารเลย ก็คือมันจะมีอาการว่ายสะบัดตัว คล้ายๆปลาหมอสี เวลาตัวเมีย ปลาตัวเมีย ปลาหมอสีมันจะวางไข่นะ มันจะโบกสะบัด จะว่ายแฉลบ จะอะไรของมันก็แล้วแต่นะ ให้พื้นตู้นะมันสะอาด เพื่อที่มันจะวางไข่ เห็นไหมครับว่ามันไม่กิน แล้วถ้าถามว่าทำไมมันถึงไม่กิน เพราะว่า สังเกตที่ช่วงใต้คางด้านล่างนะ มันจะ มันจะอุ้มๆหน่อย ถ้ามันอุ้มๆเนี่ยก็คือสันนิษฐานได้เลยว่ามันอมไข่ไว้ในปากแล้ว ทีนี้ถ้ามันอมไข่ไว้ในปากแล้ว ก็จะมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งให้มันคายลูกปลาออกมาเอง กับสองเคาะปากออกมาเพื่อเอาไข่ไปฟักเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการให้อาหารอีกทีอีกรอบนะครับ ที่เห็นว่ามันแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันมันกลัวคนหรือว่ามันตื่นผมหรือเปล่ามานั่งถ่ายไม่เกี่ยวนะครับ ผมนั่งดูอย่างนี้ทุกวันนะครับ เวลาให้อาหารมันก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกมันกินอาหารปกติเลยเนี่ยนั่งให้อาหารแบบเนี้ยมันก็ว่ายกินผับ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 หมด แต่ตอนเนี้ยมันมันเห็นไหมมันเฉยเมยมากนะครับ ดูใต้คางมันจะอุ้มอุ้มมันจะอุ้มอุ้มอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันเล็กไข่มันเลยยังไม่เยอะ มันจะอมได้แบบเลยดูไม่อูมมาก แต่ถ้าเป็นแม่ปลาสักขนาดครึ่งกิโลเนี่ย แก้มตุยเลยบอกได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นอาการประมาณนี้ มันก็คือมันจะไม่กินอาหาร เพราะว่ามันอมไข่ไว้ในปากมันกินอาหารไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นว่ามันจะอุ้มๆหน่อยช่วงใต้คางด้านล่าง เดี๋ยวผมลองหยอดอาหารให้ นะครับ เห็นไหมครับ มันเฉยเมยมาก มีแต่ตัวผู้เท่านั้นนะครับที่กิน เห็นไหมครับ มันจะเอาหน้ามันดุนๆ เหมือนจะดมๆนะครับ แค่นั้นเอง หลังจากนี้ก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงกับมัน หนึ่ง ให้ปลาคายลูกปลาออกมา สอง เอาไข่ออกจากปากมันเอามาเพาะฟักข้างนอกนะครับ